ฮะ ไหนอ๋อ401
401
401
1001 04
ได้หยังก็
104จ้า
104
จ้า
104แล้วตัวไหนอีก
จ้า เล่นกันจับสองตัวกับศูนย์หนึ่ง
เคยมาขอพรขออย่างบ่ สำเร็จบ่
เลขกระถือกับมี
เลขก็ถือก็มีถือมาจังงวดอ่ะอยู่ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนผมอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์วันนี้จะพาท่านผู้ชมมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บ่อน้ำ ศักดิ์สิทธิ์ ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอำเภอ แคนดงนะครับเดี๋ยว จะพาท่านผู้ชมนะครับพร้อมกับเสถียรทีวีแล้วก็พี่ปานมาด้วยนะครับแล้วก็คุณสำลีก็มาแล้วก็ ช่องมหาเฮงก็มาเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชม ไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กันก่อนครับไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กันครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวจะพาไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งเป็นแม่น้ำที่ใหญ่แล้วก็มีสะพานข้ามไปหลายคนก็คงจะเคยมาที่แห่งนี้แล้วนะครับประวัติความเป็นมาเดี๋ยวจะ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ หลายท่านหลายคนนะครับมาที่แห่งนี้มาขอโชคขอลาภแล้วได้พรกลับไปและได้สมหวังมาขอพรแล้วได้พรสมหวังกลับไปเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูนะครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่แห่งนี้นะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์กันครับ นี่บริเวณทางเข้านะครับคือโดยรอบเนี่ยจะเป็น บ่อน้ำหรือว่าเป็น เรียกว่าสระนะครับสระนะครับแล้วก็จะมีทางเข้าแบบมีพื้นปูน แล้วก็ป้องกันด้านข้างก็คือป้องกันไม่ให้ คนตกน้ำนะครับ ถ้าเด็กมาเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะบางเด็ก บางทีซนเนาะ เนี่ยก็จะมี ที่ กราบไหว้ปู่สุโธ นู่นตรงนู้นนะครับ นู่นนะ เดี๋ยวไปกราบไหว้เดี๋ยวจะไปที่บ่อศักดิ์สิทธิ์กันก่อนนะก็ตอนนี้มี ผู้ศรัทธาชาวบ้านผมใช้คำว่าชาวบ้านนะครับประชาชนด้วยมา ขอโชคขอลาภที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับแล้วก็ นำอาหารปลานะครับ มาให้ด้วยนะครับ ปลาเยอะมากทีเดียวเลย เราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะไปดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กันครับตอนนี้ก็มี ประชาชน เข้ามานะเข้ามาขอโชคขอลาภขอพรกันที่นี่ก็ได้สมหวังดังใจหมายหลายคนนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับพาไปชม นะครับ เห็นไหมเห็นบรรยากาศ อันนู้นก็ยังขอหวยกันอยู่มั้งเด็ดตัวเหล็กยังล่ะ ฮะ
มองเห็น
ไหน
401
อ๋อของใครจุดนี่
ไม่รู้ว่าใครจุดไว้ตอนไหน
ยังไม่ได้จุดโอ้สาธุนะครับเดี๋ยวให้เขาขอพรก่อนขอโชคมีคาถานะครับคาถาบูชายา นาคีนะฮะ นี่ตามนี้นะครับ
เอา
ได้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวไปดูค่อยดูใกล้ๆกันนะครับว่าเป็นตัวเลขอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูเลขอะไร นะครับ มาส่องมาส่องเมืองมาส่องเมือง
เข้ามาดูเลยครับเข้ามาดูเลย
เข้ามาดูเลย ไหน
ไม่แน่นะงวดนี้
ไหน
มีคนจุดไว้ตอนไหนไม่รู้นั่นน่ะ
อ๋อ ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมาก็ถึง
พอดีมาเจอพอดี
ได้เห็นเลขอะไรครับ
401ค่ะ
ฮะ
401
401ตรงไหนตรงไหน โอ้ไหนชี้ให้หน่อยชี้ให้หน่อยตรงไหนเนี่ย
ชี้ขึ้นบ้างนะครับ
อ๋อไหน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  ไหนอ๋อ401ตรงนี้401 104
ไหนแล้วแต่คน
มันแล้วแต่คน
ถ้าจะตัด
ฮะ
เอาตัวไหนถ้าตัด
ตัด0401
0401
0401 เอา
แมนค่ะได้เบิร์ดสามตัว
ได้เมิดเอาตัวไหนเนี่ยเอาบอกไหมมึง บอกไหมมึงเอาตัวนี้ให้คนนี้ก่อน
401
401
1001 0440
อุ้ยบอกซาซาอย่าบอกเลี้ยว บอกซาซาเอาบอกซาซาเอาคนนี้เอาสกิดแล้วสกิดเอาตัวนี้เอาคนนี้มา ได้หยังก็
104จ้า
104
จ้า
104แล้วตัวไหนอีกที่ครับที่เล่น
จ้า เล่นกับจับสองตัวกับ01กับ04ก็ได้ค่ะ
01กับ 04 104
จ้า จ้า
401อันนี้คือยังคนนี้คือยังได้หลายกับเขาแท้ฮะเดี๋ยวเมื่อกี้ได้จักตัว
ก็คือกัน
คือกันอยู่บอกคือยังผมว่าเห็นได้หลายกับหมู่เด้
จ้า 01กับ04นั่นแหละค่ะ
อ๋อ 01กับ 04 อ๋อเว้าเร็วคือเว้าเร็วคือหลายกับหมู่มาแต่ไสครับ
เบาเร็วมันเลยหลายก็แม่ จ้า ก็คนแถวนี้แหละค่ะ
คนแถวนี่แถวใดครับผมบ่ฮู้ผมนอกพื้นที่
นี่แหละอยู่อันนี่เลยมานี่ค่ะหนองแวงดงยอเนี่ย
หนองแวง
แม่นค่ะ
ดงยอด
ดงยอนี่ค่ะหนองโพมานี่ค่ะ
ดงยอ อ๋อ
ไล่ๆกันมานี่แหละ
เคยมาบ่อยวะครับ
มาบ่อยค่ะ มีงานก็มาเรื่อย งานลอยกระทงงานหยังก็มา
เคยมาขอพรขอหยังบ่อยู่นี่
ก็ขอเรื่อยค่ะ
สำเร็จบ่
ก็ได้เลขก็ถูกก็มี
เลขก็ถือก็มีถือมาจังงวดอ่ะอยู่นี่ถือมาจังงวดเหรอ
อ้าว อยู่นี่ โอ้ ก็ถูกหลายอยู่ค่ะ
บอก
ถูกก็มา ขอเพิ่นถูกก็มา
โอ้
อ๋อ
มื้อนี้สิมาขอได้แล้วเนาะ
<chuckles>
ได้บ่ต้องขอได้แล้ว
ค่ะ แม่น พอดีมาพ้อเขาจุดไว้ เออ ก็โอเค
เลขอย่างนั้นเมื่อกี้เลขอย่าง
อ๋อ
140
140
140
104
104
ค่ะ จับกันไปจับกันมา <chuckles>
จากกันไปจากกันมาสละเอามา
ถูกทุกงวด
ถูกมาจังงวดเหรอเอาถามตรงๆถูกมาจังงวด ตั้งแต่มา
ก็ โอ๊ย มาก็งวดเว้นงวดอยู่ค่ะ
อ๋องวดเว้นงวด
ค่ะ งวดเว้นงวด
โอ้ สาธุนะงวดนี้ก็ขอให้แสดงว่างวดที่แล้วไม่ถูกงวดนี้จะถูก
ค่ะแม่นค่ะ
งวดนี้ งวดนี้เลขสวยบ่อ๋อ104นี่
สวย สวย
สวยเนาะ
ค่ะ
สวยเหมือนคนนะเนาะ
ค่ะ <chuckles>
<laughs> เอาขอบคุณมากครับขอบคุณมากโอ้ยมากันทั้งหมดเลยไหมครับเนี่ย
ค่ะ พากันมื้อนี้หยุดพากันตะลอนทำบุญมาก็
อ๋อก็ตลอดทำบุญ
อันนี้กลับบ้านค่ะ กลับบ้านก็เลยสิเข้าบ้านแล้วนี่
ตลอดทำบุญแสดงว่าไปหลายที่
เออเนี่ยพวกผมก็
แม่นค่ะ
อ๋อ
ตลอดทำบุญด้วยกันอันนี้
ไปพู้นน่ะค่ะ
ผมก็
วัดหงส์วัดหนองบัวรองมานี่ล่ะค่ะ
ได้เลขบ่บัดนี้
เลขก็มาได้ซุหม้องเลยค่ะ
ได้ <laughs> ได้เลขจึงมองนี่ทำบุญผลทำบุญ
<laughs>
ให้อาหารปลา
เจ็ดนี่
อายุ7 ขวบก็7 ปีละ7ก็7แล้วเนาะ
เจ็ดเลยเจ็ดมาอีกแล้ว เจ็ดเดี๋ยวเจ็ด
เอาเดี๋ยว เมื่อสักครู่นี้ นะเมื่อสักครู่นี้ก็คนในพื้นที่ที่จังหวัดบุรีรัมย์เองนะครับตะเวนไปทำบุญก็มาจบที่ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ตัวเลขที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้จะเป็น104 104นะครับก็ตัดเอาบางทีก็401ก็ได้นะครับได้เช่นเดียวกัน ก็แล้วแต่นะครับ ตัวเลขที่เราเห็นสามารถจะ เขาก็จะนำไปเสี่ยงโชคได้ส่วน ไอ้ตัว10หรือ10หรือ01เมื่อสักครู่นี้ลืมแหละ
สี่มี
2 ตัว2 ตัว10กับ04เนาะ
10กับ 04
2 ตัวก็ได้นะครับนี่ครับ
40 04 1001
ได้ เอาไปตัดเอาเอง
เนาะมีทั้งหมดอยู่3ตัว
เอาไปตัดเอง มาเจอพอดี
แต่ไม่รู้ว่า
104 401เฮ้ย ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับไม่แน่เหมือนกันไอ้เลขตัวนี้10มันจะมา0หรือเปล่า จะมา0หรือเปล่าหรือ1 ยังอยู่
หนึ่ง 1กับ7นี่ก็ตัวเดียวกันนะ
ตัวเดียวกัน1กับ7ตัวเดียวกันนะครับ1กับ7ตัวเดียวกันอาจจะเป็น704 407ก็ได้ นะ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ลองไปตัดเลนมึงครับ
ที่จะออกในงวดไหน
นะในงวดวันที่1พฤศจิกายน64ตืดตืดเลขสิออก104ครับพี่น้อง
104 4004
เอาละ ครับ เอาเป็นว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับ ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์นี่ หลายคนก็มาขอพรขอโชค ขอลาภหลายคนก็มาขอเลขเมื่อสักครู่นี้หญิงสาวผมไม่ได้ถามชื่อนะครับ ก็ประมาณว่าตะเวนตะลอนทำบุญหลายๆวัด แล้วก็มาที่นี่เป็นที่สุดท้ายก็ได้เลขกันไป เห็นบอกว่าเคยมาบ่อยอยู่ ถูกงวดเว้นงวดว่างั้น แต่งวดนี้คงไม่เว้นนะครับ ก็คงจะให้ถูกให้ท่านผู้ชมนี่แหละถูกนะครับ ใช่ไหมครับคุณเสถียร
ใช่ครับใช่
เอาเป็นว่าขึ้นอยู่กับดวงขึ้นอยู่กับวาสนาของแต่ละคนนะครับ ว่าจะมีดวง กับตัวเลขไหน นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับเสถียรทีวี สนมนิววาไรตี้ทั้งสองช่องนะครับ กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้แล้วก็เสถียร ทีวีด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ขอให้ รวยๆเฮงๆทุกท่านทุกคน และขอให้ถูกหวยในงวดวันที่1พฤศจิกายนนี้ทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
20 โลครับ 20 โล มากับพี่สมศักดิ์สวัสดีครับพี่สมศักดิ์ครับโอนเนาะ สาธุ
อันนี้
โอ้อลังการอลังการ
ป้าหลายแต่เนาะ โอ้
กูปลาตัวไม่โตมากเลย จะตีไม่ไปแล้วลูก